พร้อมแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังให้กับน้องๆด้วยครับ
นี่ครับเด็กๆชาวเขาด้วยนะครับนี่นะ
เล พาบาโคเมเกมาตะมุลตะโกอา เนโอเด มือดควา มือกาพาตีเดพีเดพืต รัตมา โพดีเด โพซา ปุลซาและบูและบา มา บูมาบะเมเรมา โยทอเดตาโบเด ปลอคีเด มือดควา หาปอเดเดหาปอเดโมจอซาบกา อุทเดแควเซรูรู กระคอเนเมโดโด ตา บูเดพาโดพาทอ กูทอเดแทเตดอ โซทอเด เชโพ เดมือกนอโซ เชวาเกโดมาลอ เตวะกลาปะกญอ กญอกโลเอโดลอ เล พาบาโคเมเกมา ตะมุลตะโก อา เนโอเด มือดควา มือกาพาตีเดพีเดพืต รัตมา คุทโล ปะสา มาบุตโกโกภาบา มา บูมาบะเมเกมา โยทอเดตาบุเด ปลคีเดมือดควา หาปลอเดเดหาปอเดโมจอซาบกา อุทเดแควเซรูกนาคอเนมเดเด ตาบูดาพาดพาทอ กูทอเดแทเดดอ โซทอเด เชพ เดมือกนอโซ เชวาเกโดมาลอ เตกลาปรากญอกญอกลอเอดลอ เตกปรากญอโปกญอลอเอโดโด
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆอีกหนึ่งครั้งด้วยครับ จาก ชุมชนพระบาทห้วยต้มจังหวัดลำพูนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้องๆนะครับ เยาวชนที่พานำเรียกว่าศิลปะพื้นเมืองมาให้พวกเราได้รับชมกันนะครับ อันนี้ถ้าเกิดท่านไหนที่อยากจะถ่ายภาพกับน้องสามารถถ่ายภาพได้นะครับ หรืออยากจะอุดหนุนเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์เสื้อผ้า หรือว่าการแต่งกายแบบของน้องๆก็สามารถไปดูได้ที่บูธของเด็กๆนะครับ น้องๆจุดบูธของน้องๆจะอยู่บริเวณพื้นที่ทางเข้าแล้วก็ทางออกของ งานตลาดนัดเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่างานพลาสติกในดวงใจ นิรันดร์นั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะไปดูเด็กๆได้นะครับ มีเครื่องเงินด้วยเยอะแยะมากมายเลย สวยงามมากด้วยนะครับ ขอขอบคุณน้องๆด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแสดงครับใน งานพลาสติกในดวงใจนิรันดร์นะครับสำหรับเวลา สิบห้า